อ้อยแตกกอดีมากครับ ลำใหญ่โตไว เกษตรกรยุคใหม่แบบเราเลิกใช้อะไรเดิมๆกันเถอะครับ ฝั่งนี้นะครับ ทางเราได้เพิ่งปลูกใหม่กำลังเริ่มแตกกอนะครับ แต่ส่วนคือฝั่งนี้คือปลูกมานานแล้วครับ มาใช้ V-PLANTA ดินเทคกันเถอะครับ ผมใช้ยาสูตรนี้ฉีดบำรุงอ้อยดีมากครับ ช่วยเพิ่มผลผลิตและเพิ่มน้ำหนักลดปุ๋ยได้เยอะเลยครับ ลดต้นทุนได้เยอะเลยครับ ไร่ของพ่อกับแม่นะครับ คือเมื่อก่อนก่อนที่จะมาใช้ยาตัวนี้ก็คือลำต้นไม่สมบูรณ์ แล้วก็ต้นข้อสั้น รากสั้น ต้นไม่แข็งแรง เลยไม่ได้ผลผลิตมากเท่าไหร่ครับ ก็คือลองเปลี่ยนมาใช้ยาตัวนี้ก็คือดีลำต้นสูง รากแข็งแรง ใบไม่เป็นแผลไม่แมลงไม่มาเกาะอะไรเลยครับ ที่เราลงแรงและลงต้นทุนไปต้องได้ผลผลิตที่ดีครับ ผมเห็นพ่อแม่เหนื่อยมามากแล้วขาดทุน มีแต่ความสูญเสียไม่เห็นผลผลิตที่บ้านเราเลยเปลี่ยนลองมาใช้ V-PLANTA ดินเทคใช้ดีมากๆเลยครับ กับพืชไร่ผลไม้อื่นๆก็ใช้ได้นะครับ คือพอใช้ยาสูตรนี้คือน้ำตาลในอ้อยสูงขึ้นได้ผลผลิตมากกว่าเดิมที่เราได้ผ่านมาครับ V-PLANTA ดินเทคเป็นนวัตกรรมสารอินทรีย์เสริม ชนิดใหม่สำหรับพืช สามารถใช้ทดแทนปุ๋ยอินทรีย์กระสอบ โดยไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมด้วยครับ อยากได้ผลผลิตดีลองเปิดใจสิ่งใหม่ๆอยากบำรุงอ้อยต้องนึกถึง V-PLANTA ดินเทคครับ